สวัสดีครับ ผมฟิกนะครับ ฟิกจากช่องหาตังค์ปลดหนี้ช่วยเมียครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับ Splinterlands นะครับผม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจะมารีวิววิธีการซื้อ node ของ Splinterlands นะครับผม ซึ่งผมรีวิววิธีการซื้อเฉยนะครับบอกเบื้องต้นว่าไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เพื่อจะไปซื้อตามจะไป ซื้อเพื่อลงทุนนี่ก็ศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะครับ Do your own research นะครับผม ซึ่ง node ของ Splinterlands นี้ก็มีขายใน Splinterlands นะครับใน shop นะครับ แล้วก็ node นะครับ ใน shop แล้วก็ node นะครับ ซึ่ง ทาง Splinterlands เนี่ยก็เปิดขายตัว node เนี่ยมาได้สัก 1 เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ซึ่ง node ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกไว้นะครับว่าการเปิดขายเนี่ยก็จะ มีการ ที่จะไป run ซอฟต์แวร์เพื่อเป็น node ได้เหมือน node ของตัว Ethereum node ของ ต่างๆนะครับของ chain ต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นคอยการตรวจสอบธุรกรรมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมซึ่งในรอบ Pre-sale เนี่ยมันก็จะมีรอบแรกนะครับ รอบชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 4 5 ถึงชุดที่ 7 นะครับผม ซึ่งราคาของแต่ละรอบเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับผม รอบแรกเนี่ยซื้อด้วยมูลค่า 1,000 SPS ที่มีมูลค่า 1,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 36,000 บาท บวก 500 voucher นะครับผม แต่ตอนนี้รอบ Pre-sale เนี่ยหมดแล้วนะครับผม หมดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันอยู่ในรอบของชุดที่ 1 นะครับผม ชุดที่ 1 เนี่ยขาย 3,000 node นะครับผม แต่ตอนนี้ ขายไปได้ 1,100 กว่า node นะครับ มันก็จะเท่ากับว่าเหลือ 1,989 node ตอนนี้นะครับที่ขายอยู่ ขายตอนนี้จะเป็น ส่วนของชุดที่ 1 นะครับ มูลค่าการขายก็คือ 1 node เนี่ย 3,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 16,000 บาทนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับว่ามูลค่าเนี่ยมัน อันนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแบบนี่อันนี้ ซื้อ 3,000 เหรียญนะครับ แต่มันเขามี condition ว่าอันนี้ผมลองลบส่วนลดออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่า เราซื้อแบบไม่ใช้ voucher เลยนะครับ ต้องจ่าย 3,000 USD นะครับ จ่ายเป็น SPS 3,000 USD นะครับ แต่ถ้าอันนี้สามารถเขียนว่า สามารถใช้1 voucher แทนส่วนลด 3 เหรียญได้สูงสุด 500 voucher นะครับ ถ้าเราจ่ายด้วย SPS 50% แล้วก็อีก 50% ด้วย voucher เนี่ยครับ จะต้องจ่าย ทั้งหมด ก็ 20,000 กว่า SPS นะครับผม หรือว่ามีมูลค่า 1,500 เหรียญนะครับ บวก 500 voucher นะครับ มาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ผมลองทำตารางให้ดูแล้ว ผมลืมบอกไป ตอนช่วงแรกในการซื้อนะครับ เขาจะมี AirDrop ให้ จะมีเหมือนเป็น reward ให้ของคนที่ hold SPS Node นี่ครับหรือว่า Splinterlands Node เนี่ยครับก็คือ ได้วันละ 2,000 voucher ต่อวันนะครับผมเอ้ย20,000 voucher ต่อวันนะครับ แต่ 20,000 เนี่ยมาหารจำนวนผู้ที่ถือ node ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งข้อมูลอ้างอิงก็อยู่นี่นะครับ เนี่ยเขาจะมี การแจกจ่าย voucher ทั้งหมด 20,000 voucher นะครับ ให้กับทุกคนที่ถือ node Splinterlands นะครับผม ซึ่งตอนนี้ขายไปได้ 3,000 กว่า node ใช่ไหมครับผม ก็เอา 20,000 หาร 3,000 นะครับ พอดีตัวอย่างเนี้ย ตอนที่มันออกบทความนี้เนี่ยขายไป 2,400 ก็จะตกได้ประมาณคนละ 8.3 voucher นะครับ เดี๋ยวผมคูณจำนวน ให้ดูจริงๆเลยนะครับว่านี่ผมเพิ่งไปดูมานะ ตอนนี้ขายไปแล้ว 3,008 node นะครับผม ราคาปัจจุบันก็ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถ้า option แรกที่ซื้อ 100%ด้วย SPS เลยก็คือจ่าย 3,000 เหรียญนะครับ แต่ถ้าซื้อ SPS ครึ่งหนึ่งนะครับผม อีกครึ่งหนึ่งจ่ายด้วย 500 voucher จะใช้เงินประมาณเท่านี้นะครับผม reward ที่ได้ต่อวันเท่านี้หารเท่านี้นะครับผม คำนวณออกมาแล้วแบบที่1เนี่ยก็คือมันจะแพงกว่าเนาะ รางวัลที่ได้แล้วก็จะได้ประมาณ 6 กว่า voucher ต่อวันนะครับ คูณเป็นจำนวนเงินออกมานะครับ คูณ voucher price ออกมา ตกอยู่ที่ APR ประมาณ 39%นะครับผม แต่ถ้าซื้อแบบที่2เนี่ยมันถูกกว่า ทำให้ต้นทุนถูกกว่า เราก็จะเหมือนได้ APR ที่สูงกว่านะครับ 6-7%นะครับ ตีซะว่าสมมติว่าเรารับ reward อย่างนี้เป็นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ผ่านไปอีก 2-3 เดือนนะครับ มีการซื้อ node ไป 6,000 node ก็คือเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลยนะครับ ถ้าแบบแรกก็ APR ก็ลดลงเหลือ 19%นะครับ แบบที่ 2 APR ก็ลดลงเหลือ 34%นะครับผม อันนี้เราก็พิจารณาดูนะครับว่าเรา จะ ทำไงกับมันนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ แต่ตอนนี้อันนี้ผมจะซื้อแบบที่ 2 นะครับผม ก็คือซื้อแบบSPS ครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ voucher อีก 500 นะครับผม ซึ่งผมก็มี เหรียญอะไรครบไปแล้วนะครับ voucher ก็มีครบไปแล้วนะครับ ผมจะซื้อเลยนะครับผม ลุยกดซื้อเลยนะครับเขาบอกว่าต้องมีอย่างน้อย 2,600 เอ้ย 26,500 SPS นะครับผม มี 500 voucher แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับผม กดซื้อเลย มันจะขึ้นว่า you got a node หรือเปล่า purchase success แน่ครับผม เสร็จแล้วนะครับผม purchase success นะครับ ผมขอแคปก่อน นะครับผม โอเค my collection ผมก็มี node แล้วนะครับผม Validator Node นะครับผม ลองไปดูที่ เขามี node ให้เลือก นี่มี1 node แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอดูว่า มันจะได้ voucher drop มาเนี่ยฮะต่อวันเท่าไหร่นะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการที่จะได้มาซึ่ง node ของ Splinterlands ก็ไม่ยากเลยครับ แค่มี ทุกอย่างให้พร้อมนะวิธีการไปซื้อคือไปที่ shop แล้วก็ node นี้นะครับผม shop และ node นะครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้มันอยู่เหลือเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ส่วนลดใช้ voucher ได้เท่าไหร่นะครับผม จากตารางที่ผมคำนวณให้ดูแล้วก็เท่านี้นะครับ ถ้าเราซื้อด้วย เห็นไหมถ้าเราซื้อด้วยตัว option ที่1นะครับ 3,000 เหรียญเนาะตอนนี้มันคือราคาเงินบาทคือ 36.4 เนาะ ก็ประมาณ 109,200 บาทเลยนะครับผม ก็ซื้อแค่ที่2ก็จะถูกกว่านะ ต่อให้เราไม่มี SPS เลย ไม่มี voucher เลยนะฮะ ไปซื้อ SPS ในตลาดตอนนี้ไปซื้อ voucher ตลาดตอนนี้นะครับก็จะถูกกว่านะครับผม เพราะว่า voucher ในตลาดตอนนี้มันราคาเท่านี้ใช่ไหมครับ แต่ voucher ตอนที่เป็นส่วนลดเนี่ยมันมีมูลค่า3เหรียญงั้นยังไงมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะยกเว้นว่า voucher ตัวนี้น่ะราคามากกว่า3เหรียญเมื่อไหร่นะครับผม การซื้อ option ที่2จะไม่คุ้มแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูตอนนี้ APR เท่านี้นะ นี่ตอนนี้ APR ไปเท่านี้นะครับผม ซื้อไปประมาณ 3,000 ที่มันเป็นเลข 3,800 เนี่ยเพราะว่า เห็นไหมครับเหลือ 1,989 ที่ผมซื้อไปเมื่อกี้แหละเอ้ยมีคนซื้อผมอีกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น ตรงนี้คืออยู่ในชุดที่2เนาะอยู่ชุดที่1นะก็คือ 3,000 บวก 2,000 ก็คือ 5,000 ใช่ไหมครับ เราก็เอา 5,000 มา ลบ 1987 1987 3313โอ้ยเยอะขึ้นมาด้วย3313 APR เท่านี้ 35% นะครับผมอันนี้อยู่ที่ 61% นะครับผมก็ APR ก็ลดลงมา ครับผมก็จำนวน node มันจะต่างจากการ provide LP ตรงที่ว่า LP เนี่ยเงินเล็กๆน้อยๆก็สามารถใส่เข้าไปแย่ง APR กับเราได้นะครับผม แต่ node เนี่ยก็คือขั้นต้นก็คือต้องมีเงินอย่างน้อยเป็น 100,000 บาทนะครับ เพื่อซื้อเข้าไปเพื่อหารจำนวน node เรานะงั้น ตัว APR มันก็จะลดลงช้าหน่อยโดยที่ว่าเพราะว่าคนที่จะมา เดิมพันมา stake ตัว node เนี่ยพร้อมกับเราเนี่ยก็ต้องมีเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ตัว Splinterlands นี้ก็ได้เป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นเฉพาะวงที่ เป็นยังคงเล่นตัว Splinterlands อยู่นะครับ แล้วก็ลองพิจารณากันดูครับผม ผมก็มารีวิวการซื้อแค่ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ